สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนค่ะ พบกับแม่ริน Rin Switzerland อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ เมื่อกี้ มาจาก เดินป่าค่ะ วันนี้วันที่1 สิงหาคมนะคะ พวกเรามาเดินป่ากันเนาะ แล้วช่วงพักระหว่างทางค่ะแม่รินก็เดินมาเลาะดูเห็ดแล้วก็มาเจอค่ะ เผื่อมาเลาะดูเผื่อมันจะเจออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาเจอแล้วเนี่ย เห็ดดินค่ะทุกคนนี่ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ กลุ่มนี้ประมาณนี้3 ดอก 4 ดอกตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ เอาไปตำน้ำพริกค่ะ นี่ สวยๆเลย ตรงนี้อีก3 ดอกสวยๆหุย นี่นะ เห็ดผึ้งหวานไม่มีเราก็กินเห็ดอย่างอื่นไปก่อนค่ะทุกคน นี่นะ6 ดอกนะ ตรงนี้ นี่ พอดีสามีนั่งรออยู่ตรง น้ำนู้นค่ะ ตรงดื่มน้ำนู้น เขาเรียกว่าอะไรก๊อกน้ำตรงนู้นค่ะ นี่นะคะ เก็บเห็ด ระหว่างทางกลับบ้านค่ะ นี่นะ นี่ เดี๋ยวตอนนี้คือถุงก็ไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย ไม่ได้พกถุง <laughs> ไม่ได้พกถุงมาด้วยค่ะ ถุงอยู่ที่ข้างล่างกับแฟนกับสามี เราแค่เดินขึ้นมาดูแบบเฉยๆ บอกแฟนว่านั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ นั่งกินแอปเปิลรอไปก่อนนะ ขึ้นมาดู ป่าแป๊บนึงอะไรแบบนี้ เผื่อจะมีเห็ดแล้วก็มาเจอจริงๆค่ะ นี่นะ แปลกมากเลยเดินมาตั้งไกลไม่เจอเห็ดซากดอกค่ะทุกคน แม้แต่เห็ดเมาก็ไม่มี แสดงว่ามันยังไม่ขึ้นเนาะมันยังเห็ดอันนี้ยังเพิ่งจะขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินลงกลับไปหา ที่แฟนแล้วค่ะไปเอาใส่ในกระเป๋า นี่ค่ะป่า ที่ไม่ค่อยมีเห็ด ตรงนี้มันก็จะมี สายน้ำอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ดิฉันก็ได้เห็ด6ดอกแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะถึงจะเป็นเห็ดดินนะ แต่เราก็จะเอาไปรวบรวม ไปรวมกับเห็ดที่เก็บได้เมื่อวานค่ะ มันก็ได้น้ำพริกถ้วยใหญ่ๆอยู่นะ ตรงนี้ค่ะเป็นคลอง เป็นสายน้ำที่เขาส่งน้ำลงมาจากข้างบนนะ ส่งลงมาแล้วก็ต่อลงไปข้างล่างก็จะเป็นก๊อกน้ำสำหรับ เขาให้วัว แล้วก็ ให้สำหรับคนที่มาเดินป่าค่ะดื่มนะ ก็จะอยู่บริเวณนี้ แม่ลินก็ คนเวลามันจะเจอเนาะ ไปเดินเล่นๆมันก็เจอ ถ้ามันจะไม่เจอนะตั้งใจไปหาเห็ดให้ตายมันก็ไม่เจอค่ะ ถ้ามันไม่มีนะ โอเค ตัดเห็ดใส่ถุงนะคะทุกคน นี่นะคะ6ดอกสำหรับวันนี้ แล้วก็จะเอาไปรวมกับที่เก็บได้เมื่อวานค่ะแล้วก็ ลงไปที่บ้านข้างล่างนะแล้วก็ไปตำน้ำพริก ถ้วยใหญ่ๆแล้วก็กินกับถั่วของเราค่ะ ก็มาเดินเลาะ ดูเห็ดตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่มีเลยอะ เห็ดปีนี้หายากมาก ไม่มีแม้แต่เห็ดเหลืองเห็ด เหลืองเห็ดเมาเห็ดเบื่อเห็ด อะไรก็ไม่มีเลยค่ะ นี่ก็คงได้แค่นี้นะคะทุกคน ได้เห็ดดินไป6ดอกใหญ่ๆพอได้ตำน้ำพริกค่ะแล้วก็เห็ดมันปูเพิ่มอีก3ดอกเล็กๆค่ะนี่ ก็ คลิปสั้นๆนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว สามีเดินไปไกลแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะพบกับแม่ลินใหม่ ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ